อ่ะคลิปนี้ท่านผู้ชมครับลพบุรีส่งเข้าประกวดผมเข้าใจความหมายแล้วเมื่อวานก็ถามน้องเออยู่ว่าจันย่าจำได้ไหมพี่ถามไปอ่ะไอ้เต็มคาราเบลมันคืออะไรอ่ะ
อะ อะไร
เออพวกเราก็อยากรู้
เออ น่าจะเป็นคำวัยรุ่นที่เอบอกเงี้ย
มันเป็นคำวัยรุ่นมันมีคำ
เออ
เหรอเอาล่
แปลด้วย
ค่ะ
ะ
วันนี้ท่านผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์นะครับซุปเปอร์มัมครับอุ้มลูกชายในสภาพเต็มคาราเบลครับคาราเบลคืออะไรดูคลิปครับ
ไอ้ เต็มคาราเบลไหมนะ มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เต็มขนาดแล้ว บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ลพบุรีส่งเข้าประกวด
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เลือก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  ไอ้
นี่ฮะเต็มคาราเบล
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอย่างนี้นี่เองความหมายคืออะไรทราบไหมครับมันเป็นศัพท์วัยรุ่นนะก็คือเต็มที่เลยพี่
เออ ค่ะ อ๋อ
แต่พี่เต็มที่แบบนี้คือพี่เมาไง
อืม
แล้วคนอุ้มเนี่ยท่านผู้ชมคุณแม่นะครับ ซุปเปอร์มัมจริงๆครับแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ลูกยังไงก็เป็นเด็กตัวเล็กๆของแม่
อุ้มตั้งแต่เด็กยันโตเลย
อุ้มเหมือนเด็กเลยอ่ะ
อุ้มมาแม่น่าจะยอกหลังนะเนี่ย
นี่นะฮะแม่เจ็บหลงเจ็บหลังหรือเปล่าแต่แม่เนี่ยแอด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 พาลูกขึ้นรถก่อนนะครับมางานบวชแบบนี้ลูกเมาซะเต็มคราบเต็มคาราเบลเลยนะ
อืม
เต็มที่เลยพี่อะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
งานบวชแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ก็คนเอาไปแชร์ในแอป TikTok โอ้โหคนดูกันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ยกย่องคุณแม่ท่านนี้ว่าซุปเปอร์มัมจริงๆ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีแล้วแหละพอลูกเนี่ยตัวใหญ่กว่าแม่เยอะเลยนะเนี่ยแต่ว่าแม่ก็สามารถอุ้มได้แบบพริ้วมาก
ใช่ วราพรเคยเต็มคาราเบลหรือยังอ่ะ
โอ้ยบ่อย
<laughs> สัญญาเคยไหม
อุ๊ยบ่อยสิคะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8